สวัสดีครับผมผู้การวิชิตทวียนการครับสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เรามาส่งรถให้กับลูกค้าแฟนเพจของเราที่อ่าวน้ำเมานะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องนัทค่ะ
น้องนัทนะฮะ
ค่ะ
น้องนัท รู้เรื่องของรถหรือว่าสนใจรถของเต็นท์วิชิตเนี่ย จากช่องทางไหน
จาก Facebook ค่ะ ก็เริ่มต้นก็จะดูป้า
ฮะ
ละเอียดไหม
ละเอียดละเอียด
ละเอียดไหมป้าอะไรนะ
ละเอียดไม่ลูกค้าใช่
ใช่ไหม ใช่ค่ะก็สั่งก็ดูจากคลิปนั้นไปแล้วก็เข้าไปดูในโชว์รูมของเต็นท์ของวิชิต
แต่เต็นท์อ๋อที่เต็นท์ที่เพจเต็นท์ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ค่ะเพจเต็นท์ค่ะ แล้วก็เผอิญสะดุดตารถคันนี้พอดีค่ะก็ทำเรื่องทักแอดมิดไปแล้วก็สอบถาม
ครับ
แล้วก็ได้เลยภายในวันเดียวอนุมัติง่ายมากแล้วก็ส่วนลดเยอะมากด้วย
อ๋อ ได้เลยครับผมเป็นไงบ้าง ยุ่งยากไหมครับยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะแอดมิดบริการดีด้วยพนักงานทุกคนน่ารักมากค่ะ
นะฮะ ครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมครับฝากด้วยแล้วกันลูกค้ามาจากละเอียด
ละเอียด
ลูกค้ามาจากละเอียดนะทักช่องทางเพจของบริษัทเรามานะครับผมแล้วก็ลูกค้าก็ดูในไลฟ์สดเราด้วยนะฮะที่ลูกค้าแจ้งในไลฟ์สดเราด้วยแล้วก็ลูกค้าก็จองแล้วก็อนุมัติภายใน1วันแล้วก็มาส่งรถถึงบ้านลูกค้าต้องขอบคุณน้องนัทมากนะครับที่ไว้ใจเชื่อใจในบริการของเต็นท์วิชิตทวีบริการนะครับผมนะครับยินดีให้บริการนะครับผมนะครับมีอะไรฝากถึง
ใช่
ลูกค้าแฟนเพจสักนิดหน่อยได้ไหมฮะที่จะหารถ
ก็ฝากถึงลูกค้านะคะ ที่กำลังหารถดีๆรถมือสองนะคะอยากจะบอกว่าคันนี้เหมือนได้รถมือหนึ่งเลยก็คือเข็มมาอยู่ที่4,000 กว่า แล้วก็สเปคไม่มีบุบไม่มีรอยที่แบบ รอยชนหนักใช่ใช่ซึ่งสภาพคือเหมือนตรงปกมากค่ะก็ถูกใจมากเลย
ครับผม ตรงปก ตรงปกนะฮะโอเคฮะเหมือนตาเอียดก็ตรงปกนะไม่ตรง
ตรงปกตรงปกค่ะ
ไม่ตรงตรงปกเนี่ย โอเคครับต้องขอขอบคุณน้องนัทมากนะครับผมนะครับแล้วฝากลูกค้าด้วยแล้วกันครับถ้าสนใจรถยนต์มือสองเกรดเอต้องนึกถึงที่บริษัทวิชิตทวีในการครับสถานีไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับคุณนัทขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ